นี่คือพระกล่องในชุด 9 องค์ที่เป็นรุ่นกาญจนาภิเษก อยู่เย็นเป็นสุข รวยดีมีโชคของวัดบ้านดอน จังหวัดสระบุรี จัดสร้างเมื่อปี 2539 วัดบ้านดอน สระบุรี ดีครับทุกท่าน คลิปนี้ขอแนะนำพระกล่องชุดกาญจนาภิเษกปี 2539 ซึ่งจัดที่วัดบ้านดอน จังหวัดสระบุรี พระที่จัดสร้างขึ้นเพื่อฉลองสิริราชครบ 50 ปีของในหลวงรัชกาลที่ 9 ที่ครองราชย์ได้ยืนยาวที่สุดถึง 50 ปีในสมัยนั้นนะครับ ถือว่าเป็นการครองราชย์ที่ยืนยาวที่สุดในโลกนะครับ ครับ เรามาดูองค์ที่ 1 นะครับ องค์ที่ 1 เป็นพระกิ่งของหลวงพ่อคุณปริสุทโธแห่งวัดบ้านไร่ที่มากับพระกล่องชุดนี้นะครับ และด้านหลังพระรูปหล่อองค์นี้ของหลวงพ่อคูณ มีการเขียนคำว่าหลวงพ่อคูณปริสุทโธ วัดบ้านไร่ ครบ 6 รอบ 72 ปีที่ติดมากับพระกล่องชุดนี้นะครับ และทุกท่านสังเกตกันให้ดีๆนะครับ พระลักษณะนี้และผิวพรรณแบบนี้ ถ้าไปเปรียบเทียบกับพระที่สร้างในวัดบ้านไร่ก็จะแตกต่างกันอย่างแน่นอนครับ ฐานข้างล่างของพระองค์นี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวเอยหรือว่าความคมชัดของพระหรือความสวยงามก็สู้พระที่สร้างและหล่อมาจากวัดบ้านไร่ไม่ได้แน่นอนครับ และเรามาดูด้านหลังของพระองค์นี้กันนะครับ พระศกก็ไม่คมชัดเหมือนพระที่หล่อและทำจากวัดบ้านไร่นะครับ แต่เราดูกันรวมๆแล้วนี่คือพระแท้ที่ปลุกเสกออกจากวัดบ้านดอนสระบุรีนะครับ และด้านหลังก็จะมีคำว่าครบ 6 รอบ 2 ปี หลวงพ่อคูณปริสุทโธวัดบ้านไร่นะครับ เห็นไหมครับ ชัดเจน และดูกันให้ดีๆนะครับ ถ้าพระลักษณะนี้หลุดออกจากกล่อง เชื่อว่าหลายคนหลายท่านหรือเซียนบางคนก็มองข้ามไป คิดว่าเป็นพระเก๊พระปลอมอย่างแน่นอนครับ ดังนั้นก็ต้องดูและพิจารณากันให้ดีๆนะครับ ครั้งพระที่สร้างต่างวัดต่างวา ความตำหนิ และพิมพ์ทรงที่มีก็จะแตกต่างกันอย่างแน่นอนครับ อย่างเช่นพระของหลวงพ่อคูณองค์นี้ครับ คือพระกิ่งของหลวงพ่อคูณปริสุทโธ ที่จัดสร้างขึ้นที่วัดบ้านดอน จังหวัดสระบุรี ในปี พ.ศ. 2539 ที่มาพร้อมกล่องเซ็ต 9 องค์แบบนี้นะครับ สังเกตกันดูทุกซอกทุกมุม พิจารณากันให้ดีๆนะครับ บางครั้งพระที่หลุดออกไปจากกล่อง ไม่ได้แปลว่าเป็นพระปลอมพระเก๊พระเลียนแบบเสมอไปนะครับ และเรามาดูทุกซอกทุกมุมของพระองค์นี้กันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านนี้ที่เป็นด้านข้างนะครับ ก็จะมีรอยตะเข็บที่เกิดจากการหล่อของพระ และเป็นธรรมชาติของพระครับนั้นเมื่อท่านไหนที่เจอพระกิ่งที่เขียนคำว่า6รอบ72 ปี หลวงพ่อคูณปริสุทโธ วัดบ้านไร่สามารถเก็บได้นะครับ พระลักษณะนี้และด้านฐานอุดกิ่ง และก็ตอกด้วยโค้ดตัวนะแบบนี้นะครับ ของแท้และของดีอย่างแน่นอนครับ และเรามาดูองค์ที่2กันนะครับ นี่คือพระสมเด็จหนึ่งที่มากับพระกล่องชุดนี้นะครับ เป็นลักษณะพระเนื้อสีดำนะครับ เป็นสมเด็จ3ชั้น พระเนื้อผง และด้านข้างจะมียันขนาบข้างทั้งสองข้างนะครับ ด้วยยันนะ และก็มียันอุข้างบนนะครับ สังเกตกันให้ดีๆนะครับ ยันมีทั้งสองข้างที่ด้านข้างของพระสมเด็จ และมีวรรณะเป็นพระผิวสีดำ สังเกตดูง่ายและชัดเจนอย่างยิ่งนะครับ นี่ครับคือยันทั้งสองข้างของพระองค์นี้นะครับ ถ้าพระสมเด็จลักษณะนี้หลุดออกไปจากกล่องก็สามารถสังเกตเห็นได้นะครับว่าด้านหลังมีพระปรมาภิไธยฉลองสิริราชครบ 50 ปีของในหลวงรัชกาลที่ 9 ก็ถือว่าเป็นพระที่สร้างมาจากวัดบ้านดอนสระบุรีนั่นเองครับ พระองค์นี้จะไม่ได้อยู่ในตลับพระของพระชุด9องค์นี้ เราก็สามารถสังเกตเห็นได้ อย่างเช่น ด้านหลังมีพระปรมาภิไธยฉลองสิริราชครบ 50 ปีในหลวงรัชกาลที่ 9 นั่นเองครับ องค์ที่มีตาสัญลักษณ์พระปรมาภิไธยครบรอบ 50 ปีนี้ ถือว่าเป็นพระดีพิธีใหญ่แทบทุกวัดที่สร้างนะครับ เรามาดูพระเนื้อผงอีกองค์หนึ่ง นี่คือหลวงพ่อโสธรแห่งแปดริ้ว เป็นพระพุทธที่มีบารมีสูงสุดอีกองค์หนึ่งน่าสะสมและน่าเก็บอย่างยิ่งครับ เป็นของดีคู่บ้านคู่เมืองของเรานั่นเองครับ และพระหลวงพ่อโสธรนี้มีลักษณะเหมือนอยู่ในเหรียญหรือวงรีรูปไข่ และก็มีรูปห่วงอยู่ในเหรียญนี้เองครับ สังเกตกันให้ดีๆนะครับ ด้านล่างก็เขียนคำว่าหลวงพ่อโสธร ด้านหลังก็จะเป็นรูปของสมเด็จโตพรหมรังสีที่คนทั่วฟ้าเมืองไทยให้ความเคารพและศรัทธาท่านอย่างมากนะครับ เป็นพระที่น่าเลื่อมใสอีกองค์หนึ่งนะครับ มาดูอีกองค์หนึ่งนะครับ เป็นพระเนื้อผงรูปเหมือนของหลวงปู่ทวดแห่งวัดช้างให้นะครับ ลักษณะสามเหลี่ยมเป็นพระเนื้อผงพุทธคุณนะครับ และก็ของหลวงปู่ทวดจะมาด้วยกันทั้ง3องค์นะครับ นี่คือองค์ที่1จะเป็น พระที่สังเกตเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับ เป็นพระที่มีเนื้อขาวนวลและส่องดูจะเป็นของพระหลวงปู่ทวดรุ่นนี้หรือองค์นี้นะครับ นี่คือองค์แรกที่ผมเอามาให้ทุกท่านได้ดูนะครับ นี่คือหลวงปู่ทวดแห่งวัดช้างให้สังเกตกันให้ดีๆนะครับ ว่าเป็นพระที่ถ้าหลุดออกไปจากกล่องไม่สามารถระบุได้นะครับ ถ้าด้านหลังไม่มีเลขยันต์อักขระที่ชัดเจนแบบนี้ ก็ไม่สามารถบอกได้นะครับ ว่าเป็นหลวงปู่ทวดในชุด 9 องค์ ของวัดบ้านดอน จังหวัดสระบุรี ที่สร้างขึ้นเมื่อปี 2539 ได้อย่างแน่นอนครับนั้นต้องสังเกตกันให้ดีๆนะครับ นี่นะครับบางครั้งถ้าเราเจอหรือบางคนที่ไม่เห็นคุณค่าของพระแบบนี้ก็น่าเสียดายนะครับ ทั้งที่เป็นพระแท้และมีการปลุกเสกพิธีใหญ่และมีตาสัญลักษณ์ของในหลวงรัชกาลที่ 9 ที่เป็นพระปรมาภิไธยฉลองสิริราชครบ 50 ปีนั่นเองครับ และเรามาดูอีกองค์หนึ่งนะครับ นี่ก็คือสามเหลี่ยมเตารีดอีกองค์หนึ่ง สามารถดูและออกได้อย่างชัดเจนว่าเป็นหลวงปู่ทวดแห่งวัดช้างให้ นี่คือองค์ที่สองนะครับ ที่มากับพระกล่องชุดนี้นะครับ และด้านหลังก็จะมีตายันและเขียนคำว่าวัดบ้านดอนสระบุรีปี 39 เขียนได้อย่างชัดเจนนะครับ เราก็สามารถรู้ได้อย่างแน่นอนว่าเป็นพระกล่องชุดเดียวกัน ที่วัดบ้านดอนท่านได้ปลุกเสกไว้อย่างยิ่งใหญ่และมีตาสัญลักษณ์นั่นเองครับ ดูกันให้ดีๆนะครับ พระอย่างนี้หลายคนหลายท่านไม่เห็นคุณค่านะครับ แต่บางคนเขาก็ตามเก็บตามรักษาถือว่าเป็นของดีที่ล้ำค่าอีกรุ่นหนึ่ง ที่น่าสนใจอีกรุ่นหนึ่งนะครับ มาดูอีกองค์หนึ่งนะครับ เป็นพระเนื้อผง เป็นพิมพ์สามเหลี่ยมเตารีดเหมือนกันนะครับ เป็นพระที่มีพิมพ์ทรงเดียวกัน แต่ว่าวรรณะผิวพรรณขององค์นี้จะออกเข้มสีเทามากกว่าองค์ที่สองเล็กน้อยนะครับ คือดูแล้วก็มีลักษณะเหมือนกันทุกอย่างนะครับ แตกต่างกันที่ผิวและวรรณะของสีผิวเท่านั้นเองครับ สังเกตกันให้ดีๆนะครับ ความแตกต่างกันเล็กน้อยของสีและเนื้อพระเท่านั้นเองครับ ทั้งสององค์นี้เป็นพิมพ์เดียวกันนะครับ เห็นก็สังเกตกันให้ดีๆนะครับ นี่คือพระหลวงปู่ทวดองค์ที่ 3 ที่มากับเซตพระกล่องนี้นะครับ ที่สร้างขึ้นวัดบ้านดอน จังหวัดสระบุรี ด้านหลังก็จะเขียนคำว่าวัดบ้านดอน สระบุรี 39 ซึ่งเป็นพระที่มีการสร้างและปลูกเสกอย่างแน่นอนครับ และด้านบนก็เป็นเลขยันต์อักขระเอกลักษณ์ของยันต์เถาะที่ติดมาด้านหลัง อย่างเช่นองค์นี้นะครับ เจก็สามารถระบุได้ว่าเป็นพระที่สร้างมาจากวัดบ้านดอน และเป็นพระที่สร้างในพิธีเดียวกันที่ฉลองสิริราชครบ 50 ปีของในหลวงรัชกาลที่ 9 นั่นเองครับ พระแท้มีพิธีการสร้างอย่างแน่นอนครับ และเรามาดูเหรียญทั้ง 3 เหรียญนี้ของปู่เยื้อนแห่งวัดบ้านดอน ตำบลบ้านลำ อำเภอวิหารแดง จังหวัดสระบุรีนะครับ ที่สร้างเมื่ออายุ 82 ปี ในปี พ.ศ. 2527 ทั้ง 3 เหรียญนี้มี 3 เนื้อนะครับ คือเนื้อทองเหลือง ทองแดง และก็อีกองค์เป็นพระเนื้อทองแดงชุบโครเมียม เหมือนลักษณะเป็นเนื้อเงินนั่นเองครับ พระลักษณะนี้เป็นพระที่ผ่านการปลุกเสกแล้วนะครับ โดยหลวงปู่เยื้อนแห่งวัดบ้านดอน จังหวัดสระบุรีนั่นเองครับ ถือว่าเป็นพระที่มีเอกลักษณ์และความคมชัดของเหรียญพอสมควรนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นยันต์เถาะ และก็เขียนคำว่าบ้านดอน ตำบลบ้านลำ อำเภอวิหารแดง จังหวัดสระบุรี 2527 ถือว่าพระทั้งสามองค์นี้มาในกล่องของพระวัดบ้านดอน จังหวัดสระบุรี สร้างขึ้นเมื่อปี 2539 รุ่นกาญจนาภิเษก อยู่เย็นเป็นสุข รวยดีมีโชค ของวัดบ้านดอนนั่นเองครับ สัญลักษณ์พระปรมาภิไธย ฉลองสิริราชครบ 50 ปี สืบเนื่องมาจากตราสัญลักษณ์นี้ต้องดีทั้งนอกและใน ไม่ว่าจะเป็นมวลสารหรือการปลุกเสกด้วยพระเกจิดังในยุคนั้น ใครได้ครอบครองถือว่าเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัว ดังนั้นใครมีก็ควรเก็บไว้ให้ดีนะครับ ถือว่าเป็นพระดีมีการปลุกเสกอย่างแน่นอนครับ นี่ถือว่าเป็นพระดีที่น่าเก็บน่าสนใจอย่างยิ่งนะครับ ที่ผมจุน พันล้านขอแนะนำให้ทุกท่านได้รู้จักกับพระรุ่นนี้นะครับ ว่าคงเป็นประโยชน์และสาระแก่เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทั้งหลาย ไม่มากก็น้อย ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วย ชอบช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ หวังว่าทุกท่านที่ดูคลิปนี้จงมีแต่ความสุขความเจริญกันทุกท่าน จากผมจุน พันล้าน สวัสดีครับ